ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของแม่นางนะคะ อาจารย์เพิ่นทำงานอยู่ก่อสร้างนะคะ เพิ่นคำนวณให้นะคะให้แม่นางเป็นสะพานบุญกับนนทิยานะคะเอ่องวดที่ผ่านมาบอกเขานะคะ งวดนั้นให้ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสามมาออกงวดที่ผ่านมานะคะ ออกตามหลังนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ แม่นางให้มาแล้วแยกบนแยกล่างจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างแม่นางกับนนทิยางวดวันที่หนึ่งมิถุนายน งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดนะคะ แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะจ้า
แม่ เป็นยังไงคะโชคดีบ่
โชคดียังมันออกตามสูตรตลอดเลยอ่ะ
เอองวดนี้งวดนั่นให้ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าสองโอ้ยแม่มาออกงวดนี้ เอฟ ซี เสียดายบ่ได้ตามจ้าคน
เออมันออกมันสอบออกตามสูตรอ่ะอาจารย์ว่าเอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะมันคือออกตามสูตรเนาะจะเอาอีกที่บ่เนาะว่า
เอาค่ะ เอาคือเก่างวดนั่นก็ให้ศูนย์แปดห้าเนาะแม่ก็มาออกงวดถัดมาคือกันอ๋อ
เออมันมันออกตามสูตรตลอดเลยหมดเนี่ยแล้วว่าจับ
ค่ะโทรศัพท์
สายตัด
โทรศัพท์ตัด เงินมันเบิดหนูก็เลย
เออเป็น
เงินเบิดหนูหนูก็เลยเขาไปเติมเงินเลยซ่าค่ะแม่
อ๋อ โอ้เอาหรือว่าเป็นหยังหรือว่าของแม่ขึ้นบ่มี
บ่ค่ะ บ่เงินเบิดค่ะ เพิ่งจะเติมเงิน
จ้ะ
อาจารย์เพิ่นว่าจังไดค่ะแม่
บ่ลาบื้อจารย์บ่า
บ่ <laughs> เอฟ ซี ว่าเลขแม่นางอ่ะ มันมีแค่คู่สองคู่เพิ่นบอกว่าบ่งวดหนึ่งกับงวดหนึ่งมันต้องมาสามตัวตรงๆ มันต้องเจอจังๆจักงวดเพิ่นว่านนทิยาตามให้คือเก่าแล้วค่ะแม่
จ้ะ
ค่ะบุญมีก็สิได้ดอก
แต่ว่างวดนี้งวดนี้เพิ่นว่าเอาเลขติดไปนำเนาะเพิ่นว่า
ค่ะได้ค่ะ
แต่เลขติดมันเข้าตลอดเลยเลขติดแต่ว่า มันจะออกตามสูตรเดี๋ยวแม่หาก่อน
ค่ะ
อ้าวข้างบน
บน
วิ่งหกกับเจ็ด
วิ่ง หกกับเจ็ด
เล่นเจ็ดเจ้าคนว่าหวดนี้
เน้นเลขเจ็ด
จ้ะ สามตัว หกหกเจ็ดตัวเก้าอะไร
หก หกเจ็ด
แล้วก็แล้วก็ไอ้หกเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ดเจ็ด
เน้นเน้นในเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดนั่นแหละ
เน้นหกเจ็ดเจ็ดมันบ่ค่ะแม่
จ้ะ
อ่าเลขสองตัว
เลขวิ่งกับเลขติดเอาเลขติดไปใส่นั่นแน่เลขติดนะ เลขติดบนเข้าตลอดไม่เคยหลุดเจ็ดแปดเก้า
เลขติด เลขติดบน
จ้ะบนอย่างเดียวนะ
มีเจ็ด มีแปดมีเก้า อ่ะเลข
จ้ะ
เลขเลขสองตัวบนนี่เพื่อนให้ตัดเจ็ดเจ็ดกับหกเจ็ดบ่แม่
จ้ะ หกหกกับตัวหนึ่งกับตัดได้ตัดได้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
มันจะมี
หกหก
มันจะมีเจ็ดเจ็ดกับหกเจ็ดกับหกหก
หกหกเจ็ดเจ็ด แล้วก็
ตัดเอาเนี่ยเขาแต่เขามักตัวไหนเขาตัดเอาตัวนั้นเลยแต่ว่า
หกเจ็ดเพิ่นเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นเจ็ดเจ็ดบ่แม่
จ้ะ
ข้างล่างมีบ่
ข้างล่างก็มีแต่เอาสิบ่
เอาค่ะ
แค่มันเข่าเอา
ข้างล่าง
ข้างล่างวิ่งหนึ่ง
ข้างล่างวิ่งหนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ไอ้เน้นเน้นหนึ่งเจ็ด
เน้นหนึ่งเจ็ด
กันหนึ่งเก้า
กันหนึ่งเก้า
ฉันซื้อไปนี่แหละเพื่อมันโซ่สามตัวตรงๆเพราะว่าหวยมันบ่ได้แกว่า
อืมสรุปว่าเพิ่นให้ให้แต่เลขติดบนบ่ได้ให้เลขติดล่างมันบ่ค่ะแม่
เลขติดรางเลขติดรางว่ามีมีแต่เลขติดบน
อืมเลขติดล่างบ่มีมีแต่เลขติดบน
เพื่อ เพื่อเข้าได้เอฟซีเลยไปจับตัวยุงตัวก็มีเด็กในใจไอ้สายบอลตะลุดคนบอกว่างวดที่แล้วนั่น คนบอกว่างวดที่แล้วที่คนที่คนถือใจข้างล่างข้างบนน่ะคนเพราะว่าแม่อะไรข้างบนมากแปดคนก็เลยมาตัดเอาน่ะนะคนเลยมาตัด มันมีเลขมัน มันมีเลขอยู่ เลขแปดเลขเก้าเขาตัดออกหมดที่นี่มันเหลือศูนย์หกตรงเดียวของล่างก็ได้ถือล่างถือบนที่นี่เลขวิ่งแม่มันรุดข้างบนเนี่ยของอาจารย์นี่เขาเลยบถือเลย
ค่ะ สรุปว่างวดนี้แนวทางของแม่นาง แม่นางนี่ อาจารย์ที่เพิ่นทำงานก่อสร้างนี่เพิ่นให้มาเป็นเลขวิ่งข้างบนวิ่งหกกับเจ็ดเน้นที่เลขเจ็ด จับคู่ให้สามโตวหกหกเจ็ดแล้วก็
จ้ะ
หกเจ็ดเจ็ด ตัดให้เป็นเลขสองโตวจะมีหกเจ็ดหกหกแล้วก็เจ็ดเจ็ดเน้นที่เจ็ดเจ็ดเลขติดบนมีเจ็ดมีแปดมีเก้าข้างล่างให้วิ่งหนึ่งตัวเดียว จับคู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเน้นหนึ่งเจ็ดกันหนึ่งเก้ากับหนึ่งแปดตรงกันปะคะแม่
จ้ะ จ้ะ
ค่ะขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสายด่วนเอาอยู่บ่สายด่วน
สายด่วนมากก็เอาค่ะเมื่อใดมาแม่ก็ทักมา
สายด่วนแต่ว่าแต่ว่าใกล้ๆหนูนะเพราะว่า
ค่ะค่ะค่ะ ใกล้ๆเลขออก
สายวันมันเข่าดีคือกันเนี่ยมันเพิ่งรุดเลยเลยแต่ว่าเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โคไปเดี๋ยวแม่หยอดไปเลย
ค่ะแม่ทักมาเดี๋ยวหนูโทรกลับค่ะ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซีสวัสดีแนวทางของแม่นางนะคะ
จ้ะ ขอให้ถูกเลขงวดนี้สามตัวตรงๆ
สาธุค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่นางนะคะ แม่นาง งวดที่ผ่านมาบ่เข้านะคะงวดนั้นเพิ่นให้ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสามนะคะ เน้นศูนย์เก้าสามนะคะ ออกงวดที่ผ่านมาน่าเสียดายนะคะ มันออกตามหลังนะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ถ้าจำบ่ผิดให้ ศูนย์ห้าห้านะคะ กับหกหก เจ็ดนะคะสำหรับงวดนี้เราก็มาลุ้นนำกันมันจะมาตามหลังบ่แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ให้แยกบนแยกล่างให้ทั้งเลขติดบนมานะคะ นะคะ เลขติดบนก็มีเจ็ดมีแปดมีเก้านะคะ เลขจับคู่เลขวิ่งข้างบนให้วิ่งหกกับเจ็ดเน้นที่เลขเจ็ดจับคู่ เลขสามโตมีหกหกเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดนะคะ เน้นที่หกเจ็ดเจ็ดเลขสองตัวจะมีหกเจ็ดแล้วก็หกหกกับเจ็ดเจ็ดเน้นที่เจ็ดเจ็ดนะคะสำหรับข้างล่างข้างล่างให้วิ่งหนึ่งตัวเดียวจับคู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะ เน้นเน้นหนึ่งเจ็ดกันหนึ่งเก้า ทั้งหมดทั้งมวลมีซัมนีนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่นางนะคะ